คนนี้เก่งเหมือนกันนะ ก็มันเป็นสัตว์ประเสริฐกว่าคนอื่นนะพูดกันรู้เรื่องเข้าใจ แต่คนที่พูดไม่รู้เรื่องก็เยอะแยะไปหมด มันคล้องแวะกันอะไร บางทีคล้องแวะกับยศกับเกียรติกับอำนาจหน้าที่ เข้าใจว่าตัวเองมีมากกว่าเขา มียศมีเกียรติมากกว่าเขาเขาจึงว่า เกียรติมันกินได้ไหมนะ ยศมันกินได้ไหม กินต่างข้าวได้ไหมแต่มียศมีเกียรติ มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว ถ้ามียศมีเกียรติมีตำแหน่งมีหน้าที่ แต่ไม่มีศีลไม่มีธรรม ดูแลลูกน้องได้ไหม ลูกน้องเคารพบูชาไหม ลูกน้องเชื่อฟังไหมก็ไม่เชื่อฟัง ซุบซิบนินทานั่นโอ้โหเจ้านายไม่ซื่อสัตย์เลยไงเป็นต้น คนนี้ก็ไม่ซื่อสัตย์คนนี้ก็ไม่ซื่อสัตย์ คำว่าซื่อสัตย์มันอยู่ในกรอบของศีลของธรรมนะ แต่คำว่าไม่ซื่อสัตย์